มาเริ่ม สวัสดีค่ะทุกคน และเสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพี่หมอเอง พี่หมอสายมูนะคะ สำหรับคลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อย ก็ สำหรับคลิปนี้คิดว่า หาเพื่อนคุยดีกว่า ต้องเรียกว่าหาเพื่อนคุย หาเพื่อนคุยดีกว่า มันอาจจะไม่มีใครเข้ามาคุยกับพี่หมอหรอก มัน มันจะเป็นลักษณะของการตั้งกล้อง แล้วก็นั่งคุยอยู่คนเดียว อืม นั่งคุยอยู่คนเดียว นะคะ คือจริงๆมันก็เคยมีคนถามนะว่า เออ เป็นหมอดูเนี่ย แล้วเคยเครียดไหม วางอารมณ์ยังไง ทำแบบไหนหรอ บางคนรู้ว่าเราอ่ะเป็น เอ่อ คนที่ทำงานออฟฟิศด้วย บางคนรู้ว่าเราเป็นคนที่ทำงานประจำด้วย ในเวลากลางวันเนี่ยพี่หมอจะทำงานออฟฟิศนะ อ่า เห็นอย่างนี้ก็คือทำงานออฟฟิศนะคะ ทำงานประจำ แล้วก็เย็นกลับมาก็เราก็จะวางบทบาทของงานประจำเราลง แล้วเราก็กลับมาทำหน้าที่ในการเป็นหมอดู เป็นแม่หมอชนิดหนึ่ง นะคะ ไม่ว่าจะคุณจะเรียกพี่หมอว่าสายใดก็ตามแต่ แต่ว่ากลับมาถึงบ้านเราก็เป็นหมอดูชนิดหนึ่ง เป็นแม่หมอ เราก็จะมีอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งของเรา นะ เหมือนคนถามว่าเราเอาแล้วเราวางอารมณ์ตรงนั้นยังไง เราเคยติดกับอารมณ์ไหม ซึ่งถ้าในส่วนของลูกดวงอ่ะ พี่หมอต้องบอกตรงนี้เลย ทำมาประมาณแปดปีเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด แปด อ่ะ เจ็ดปี แปดปี นะ ไม่เคยติด ในอารมณ์เลย สำหรับเรื่องของลูกดวง คือจบแล้วก็วาง จบแล้วก็วางใบเคส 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 ในส่วนของเรื่องของอารมณ์ที่เป็นเรื่องของลูกดวงไม่เคยติดมาเป็นอารมณ์เลย วางได้หมด แต่น่าแปลกมาก มันเป็นเรื่องน่าแปลกนะคะ เรื่องตัวเองกลับวางไม่ได้ อืม อันนี้เรื่องจริงนะ การที่ใส่แว่นในวันนี้ก็มีนัยยะ อืม ต้องบอกว่าการที่เอาแว่นมาใส่ในวันนี้ ซึ่งจริงๆ พี่หมอทำเลสิกมานะ อืม ทำเลสิกมา แต่ก็ ใส่แว่นเพราะว่าก็ร้องไห้ เออ เรียกว่าร้องไห้เนาะ มันอัดอั้น มันอึดอัด เออ มัน มัน มีความอึดอัดในเรื่องงานประจำที่เราทำ เราทำมันมาสิบ สิบกว่าปี แล้วเรา วันนี้เราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกอึดอัด มันอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องน่าแปลกนะ ที่แบบ เอ่อ เรื่องของลูกดวงที่มันเป็น เขาทุกข์ คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคน อ่า คนที่เขาดีๆปกติอยู่ไม่มีใครมาหาหมอดูนะคะ คนที่เขาดีๆปกติอยู่ไม่มีใครมาหาหมอดู <laughs> โดยวิถีปกตินะคะ ส่วนใหญ่มาก็จะมีปัญหามาทั้งนั้นแหละ เออ นอกจากแบบ อุ้ยนานๆจะหลุดมาทีนะ ไอ้ประเภทแบบว่าไม่มีอะไร คือเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนมาดูดวงอะค่ะ แล้วเพื่อน เพื่อน แล้วก็มาเป็นเพื่อนเพื่อน แล้วก็เลยดูด้วยก็ได้อะไรเงี้ย อ่ะ แต่สุดท้ายแล้วทุกคนมีปัญหาหมด แต่ว่าอยู่ที่ทุกคนจะจัดการกับปัญหานั้นยังไง บางคนจัดการมันได้ เคลียร์ได้ จบได้ ก็ ก็ไม่เคยมาถึงหมอดู แต่ว่าอย่างบางคน มันก็หลุดมาถึงหมอดู ฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า เออ ส่วนใหญ่คนที่เขาเข้ามาหาหมอดูอะ ก็น่าจะมี ส่วนใหญ่นะ ใช้คำว่าส่วนใหญ่เขาก็มีปัญหากันทั้งนั้น ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ คนละไซส์มันต่างกันอยู่ที่ แต่ละบุคคล อืมซึ่งก็อย่างที่ไม่ได้บอกไปแล้วว่าคือเราจัดการมัน กับปัญหานี้ไม่ได้หมายถึงจัดการนะเราจัดการกับภาวะอารมณ์เพราะว่าอืมก็มีในอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าบอกแค่ไม่ได้ระบุก่อนนะว่าอ่าในในในส่วนตัวพี่หมอค่ะค่อนข้างมีหมอดูที่เข้ามาดูกับเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้จริงๆอย่างที่บอกว่าบางคนเขาดังกว่าเราบางคนเขาดังกว่าเรา แต่เขาก็ก็เคยถามว่าโทษนะหมอดูบางคนเนาะพี่หมอจะพูดเพราะว่าค่อนข้างเป็นคนพูดตรงโทษนะที่คุณเข้ามาดูดวงที่คุณขอเข้ามาดูดวงกับเราเราเห็นแล้วนะดวงคุณเป็นหมอดูใช่ไหมเขาเอารู้ได้ไงคะ บอกมันมันอ่าเอาเป็นว่าช่างมันเถอะพี่รับรู้ได้ก็แล้วกันไม่ไม่ได้เข้าไป ไม่ต้องดูไม่ต้องเข้าไปสอดส่องใดๆนะบางทีมันรับรู้ได้คนเป็นหมอเนาะบางทีมันจะไปบอกว่ามีเซนส์หรืออะไรเงี้ยมันก็ดูเยอะไปแต่ก็บอกว่าอ่าโอเคเรารับรู้ได้ว่าคุณเป็นหมอดูทำไมทำไมคุณถึงมาดูกับเรามาดูทำอะไรหรอมาลองเราหรออย่าลองเลยพี่พี่อายุเยอะแล้วไม่ต้องลองพี่หรอกแล้วพี่ก็ไม่ใช่สายที่แบบว่าออกสื่อเยอะๆไม่ไม่ไม่แย่งตลาดใครอยู่แล้วพี่มามีหน้าที่การงานทำอย่างเงี้ยอ่าบางคนเขาก็จะเล่าให้ฟังบอกพี่หนูบางทีมันแบบติดในอารมณ์มามันจัดการไม่ได้ก็เลยแบบอยากหาแนวทางแล้วก็มีหลายๆหมอก็มักจะพูดว่าคือบางทีพอมันเป็นปัญหาตัวเองอ่ะมันก็มันจัดการตัวเองไม่ได้มันก็ต้องพึ่งหมอดูแล้วก็เลยอ๋ออ๋อเป็นอย่างนั้นอ่ะโอเคคุย จนกระทั่งวันนึงวันนึงก็คือวันเนี้ย อ๋อเออเนาะ พอมันเป็นเรื่องของเราที่เราแบบอึดอัดเป็นทุกข์ เราจัดการอารมณ์ไม่ได้เว้ยทุกคนพี่หมอจัดการอารมณ์ไม่ได้ก็เลยคิดว่าเออคนเรามันคงมีเส้น เส้นจำกัดอยู่เส้นหนึ่ง อ่าคนเรามันคงมีเส้นจำกัดอยู่เส้นหนึ่งที่มันแบบ พอมันขึ้นมาวิ่งมาถึงจุดเนี้ย แล้วมันไม่ไหว โป๊ะ มันก็แตก เพียงแต่ด้วยพอเราแบบ ไม่ได้อวดอ้างนะแต่ว่ามันกับ ด้วยธรรมะจัดสรรเนาะเราก็ มีการสวดมนต์ ฝึกปฏิบัติธรรม เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้เรารู้เร็วว่าเรากำลังโกรธลากโลภโกรธหลงมันทำให้เรารู้เร็วแล้วเราก็รีบเข้าไปจัดการกระบวนการนั้นเร็วฉะนั้นพอเรารู้เท่าทันว่าเรากำลังโป๊ะ แตกเราก็ อาจจะหลุดนิดหน่อยแต่เราก็รีบจัดการมันซะ แต่ว่ามันก็มันก็ติดมาเหมือนกันนะอย่างวันเนี้ยอย่างวันเนี้ยอาการที่เป็น อาการที่เป็นคือเราเราติดมันกลับมาแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง กับภาวะความเครียดในงานที่เราติดกลับมา เราอยากหาคนที่เข้าใจเราแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องแบบแล้วเราจะทำไง วันนี้เป็นหมอล่ะ จะให้แบบว่า ไปทักดูดวงกับหมอคนอื่นแล้วคือพี่หมอไม่ได้จะดูดวงทุกคนนึกออกปะไม่ได้จะดูดวง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องไปพบจิตแพทย์อย่างคิดคิดว่าเราจัดการมันได้ ทำยังไงดีอะ หน่อยหน่อยๆด้วยหน่อยๆเครียดๆ เออ กลับมาดู inbox ดีกว่าว่าวันนี้ว่าว่าเรายังมีใครที่เขาทักมาแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์นอกจากเมื่อวานวันพระพี่หมอหยุดพอเข้ามาดูอ๋อมีคนทักมามีคนทักมา แล้วก็นั่งนั่งนั่งนิ่งๆอ่ะทุกคนนั่งนิ่งๆเหมือนหายใจทิ้งนั่งแล้วก็ คิดแบบเขาเรียกอะไรจัดการอารมณ์ตัวเองอยู่บางที บางทีการนั่งนิ่งๆอะค่ะมันก็เป็นกระบวนการจัดการทางอารมณ์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะอืม คือถ้าทุกคนสามารถที่หรือคุณอาจจะไปเดินจงกรมก็ได้หรือคุณจะนั่งสมาธิก็ได้แต่พี่หมอไม่ได้นั่งสมาธิพี่หมอนั่งอยู่นิ่งๆกับกองไพ่ประจำตัวของตัวเอง แล้วก็กองนี้ เมื่อกี้นั่งอยู่กับอันนี้ ก็สับไปสับมาสับไปสับมาไม่ได้ไม่ได้ทำนายดวงนะสับไปสับมา ขอ สับไปล้างไพ่สับไปล้างไพ่สับไปสับมาแล้วก็แบบเออเหมือนขอขอขอหนึ่งใบ ดูดูภาวะทางอารมณ์เอ้ย ไพ่ไม่ได้แย่สับสับต่อ สับไปสับมาก็สับต่อนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดู คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระสำหรับใครแต่ว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์นะลองฟังดูก็ได้อ่ะก็มีอันนี้เราก็สับไปสับมา สับ แล้วก็ recheck อารมณ์แต่อันนี้มัน recheck ไม่ได้ละอ่ะ recheck เอ้ยดูไพ่ขึ้นดิ ไพ่ชื่อว่าปล่อยไปตามหัวใจ Justice ปล่อยไปตามหัวใจเฮ้ยเอาไพ่ให้กำลังใจจริงนะนี่ขนาดมันผ่านการสับมาแล้วนะจริงๆคือพี่หมอผ่านการสับแล้วเปิดไพ่มาแล้วแต่ตอนนี้ก็แบบคือตั้งกล้องถ่ายคลิปแล้วก็ลองสับเออไพ่บอกว่าปล่อยไปตามอารมณ์เออเขาให้กำลังใจเหมือนเมื่อกันเหมือนกันเมื่อกี้ก็สับมาแล้วไพ่เขาแบบเออเขา เหมือนให้กำลังใจเราพี่หมอคิดว่า สับแล้วก็ค่อยๆเปิดเปิดจนเหมือนอารมณ์มันนิ่งละ นิ่งแล้วพี่หมอก็อ๋อโอเคถึง พี่หมอไม่รู้นะว่าทุกคนมีกระบวนการจัดการทางอารมณ์แบบไหนแต่สำหรับพี่หมอพี่หมอเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ อ๋อ ความรักในไพ่ของเราเนี่ย ความรักในไพ่ของเราเนี่ยเรามีไพ่เป็นเพื่อนวันเนี้ย เขาพูดไม่ได้แต่เขาสื่อสารกับเรากับเราได้คือ พี่หมอเป็นคนเพื่อนน้อยเนาะเพื่อนไม่เยอะ แล้วก็ในหลายๆคนอ่ะเขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าลูกดวงเล่าให้ฟังว่าบางทีแบบ เรา บางทีเล่าอะไรให้เพื่อนที่ทำงานฟังหรือเล่าอะไรให้ใครฟังสุดท้ายแล้วเรื่องมันหลุดหลุดไปถึงคนนั้นที่เรากำลังกล่าวถึงหรือเรื่องนี้ไปถึงอะไรอย่างเงี้ยบลาบลา ซึ่งเออคือ คือเพื่อนเพื่อนรอบตัวเราที่เขาพูดได้อะค่ะหรือคนสังคมรอบตัวเราที่พูดได้ฉะนั้นเรื่องที่มันออกจากปากเราอะให้รับรู้ให้รับรู้ไว้ว่า มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปถ้าเล่าแล้วแปลว่าเรื่องนั้นคือสาธารณะคุณไม่ใช่บอกว่าฉันตั้ง public มันไม่มีทางมันคือเรื่องสาธารณะวันนี้มันก็พี่หมอก็เลยมาตกผลึกตัวเองว่าอ๋อพี่หมอมีเพื่อนเว้ยที่มันไม่มีทางเอาเราไปเมาที่ไหนแล้วก็ ใจเย็นแล้วซื่อสัตย์กับเราก็คือไพ่อ๋อ เออเราก็ลองสับดูแล้ว พออารมณ์มันนิ่ง ก็เข้ามารีเช็คว่าเอ้ยมีคิวใครบ้างที่ยังไม่ได้เคลียร์ให้เขาแล้วก็ ดูดวงก็กลับมาดูดวงต่อแล้วก็อารมณ์มันก็ปรับจูน กลายเป็นพลังงานปกติที่เราส่งให้เขาได้ อืม พอจบแต่ละคิวแต่ละคิวก็เลยมาอืมขออัดคลิปดีกว่าว่า อืม เลย เอ่อ อืมทุกคนมีกระบวนการจัดการทางอารมณ์แบบไหนหรอ ลองมาแชร์กันหน่อยไหมอยากรู้ คุณคุณจัดการอารมณ์รักโลภเอ่อรักโลภโกรธหลงไม่รู้ว่ายังไงคุณจัดการความเครียดยังไงคุณมีการจัดการทางความเครียดแบบไหนจัดการทางอารมณ์ได้ยังไงกับ ภาวะต่างๆ อืมคือบางทีเราอาจจะมาแชร์กันก็ได้นะเพราะว่าอะไรหรอเพราะว่ายุคนี้ยุคนี้เป็นยุคที่ได้ยินคำว่าโรคซึมเศร้าเยอะมาก สมัยก่อน อันนี้พูดได้เลยนะ สมัยก่อนย้อนไปหลาย เป็นสิบปีเป็นสิบปีสิบสี่ปีที่แล้วแล้วกันตอนพี่หมอเริ่มทำงานตรงนี้ใหม่ๆเครียดมาก เพราะว่า สถานการณ์ณเวลานั้นเครียดมากจนแบบ ดิ่งอารมณ์ดิ่ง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 เราเริ่มแบบ เขาเรียกอะไรตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหมอดีนะก็เริ่มรู้สึกแบบว่า เริ่มไม่อยากอยู่แต่ตอนนั้นเราไม่รู้สัญญาณสัญญาณมันคืออะไรสมัยนั้น สมัยนั้นมันยังไม่มีคำว่ามันมันยังไม่ดังเรื่องโรคซึมเศร้าเนาะเราแค่รู้สึกว่าเรา ไม่อยากอยู่เราไม่อยากหายใจเริ่มไม่กิน ไม่กินไม่กินอาหารไม่กินน้ำ ไม่พยายามหายใจเริ่มเป็นเยอะเป็นเยอะไม่นอน ไม่หลับไม่นอนนะคะรู้สึกว่านอนแต่ว่าไม่หลับจน น่าจะเป็นเยอะและป่วย อ่าไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นภาวะเครียดเป็นเครียดเป็นโรคเครียด แล้วก็ไม่ไม่หลับสมองไม่หลับไม่ไม่ชัตดาวน์เลยไม่มีการชัตดาวน์เลยสมองทำงานตลอดเวลา แล้วก็เริ่มขาดอาหารอะไรว่าอูบ้าๆอะไรหลายเรื่องหมอต้องบอกว่าขออนุญาตฉีดยานะคะเดี๋ยวต้องเซ็น อ่ะต้องฉีดยาสมัยนั้นนะสมัยนั้นฉีดยาเพื่อระงับ สารสารหลั่งมั่วไปหมดเลยไม่มีความรู้จำไม่ได้อุสารหลั่งมั่วไปหมดสารนี่นี่เขาก็จะบอกเราฉีด แต่เราต้องเซ็นนะ เซ็นเพื่อยินยอมให้ฉีดสมัยนั้น ฉีดแล้วก็นอน ก็คือชัตดาวน์เลยปึ้ง นอนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงละมั้งแล้วพอตื่นมาเขาก็จะให้เซ็นอะไรอีกนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าคือเราเป็นโรคเครียด แล้วก็มี อ่ามันมีภาวะซึมเศร้าอะไรเงี้ยฉะนั้นก็คำแนะนำก็คืออาจจะต้องแจ้งญาตินะสมัยนั้นต้องต้องให้คนรอบข้างรับรู้อะไร อ่ะแล้วก็เริ่มเป็นเป็นระยะเป็นระยะเป็นระยะ ตอนนั้นยังจัดการทางอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ได้มาเป็นหมอถึงแม้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปแรกๆว่าเออดูดวงเป็นอยู่แล้วแต่ไม่ไม่เคยที่จะตัดสินใจมาเป็นหมอ เป็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจน วันหนึ่งที่บอกว่าวันหนึ่งพอ ตัดสินใจจะมาเป็นหมอ ปุ๊บ เริ่มดูดวงเนี่ยโอ้โห เรื่องของเรามันเป็นเรื่องที่แทบจะเล็กเลยอะเรื่องของเรามันเป็นเรื่องที่แทบจะเล็กเลย เรื่องบางคนแม่งแบบโอ้โหมันมีเรื่องแบบนี้บนโลกใบนี้ด้วยเหรอวะอืมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้บนโลกใบนี้ด้วยเหรอมันเยอะกว่าเราอีกนะแล้วเราจะมานั่ง เป็นโรคเครียดอยู่ได้ยังไงวะเออ ก็ค่อยๆจัดการทางอารมณ์พาตัวเองไปปฏิบัติธรรมมั่งนะคะแล้วก็เน้นปฏิบัติเยอะๆรู้ให้เท่าทันสติจิตใต้สำนึกรู้ให้เท่าทันจิตเยอะๆเพื่อที่จะไม่เกิดภาวะ ภาวะอะไรไม่รู้ทางการแพทย์จำไม่ได้รู้แต่ว่าอาการก็คือแบบ ไม่กิน ไม่กินไม่ดื่มไม่นอนไม่หลับ ไม่นะแล้วก็เป็นลักษณะของภาวะที่ไม่อยากอยากไม่อยากหายใจ อยากดับศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจนแบบ พอมันดีขึ้นนะคะก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ พี่หมอรักษาเขาเรียกว่าอะไรพี่หมอเยียวยาตัวเองนะก็ค่อยๆแบบเฮ้ยดีขึ้นพอเราดีขึ้นเราโอบกอดตัวเองรักตัวเองโอบกอดตัวเองโอบกอดตัวเองแล้วเราพอเราแข็งแรงเราก็เลยเริ่มที่จะโอบกอดทุกๆคนนะคะฉะนั้นวันนี้วันนี้ถึงได้พูดเสมอเอ่อมาถึงตรงนี้ถึงได้พูดเสมอกับ เอฟ ซี เล็กๆของพี่หมอว่าพี่หมอจะเป็นพลังบวกให้ทุกคนให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี พี่หมอนะไม่ว่าคุณจะเรียกพี่หมอว่าเป็นหมอดูพลังบวกหรือหมอดูสายฮิลหรือสายใดก็ตามที่คุณจะให้คำนิยามมาเอาเป็นว่า อ่ะตรงนี้มีกำลังใจให้นะคะอืมถึงพี่หมออาจจะฟันธงไม่ได้เหมือนหมอดูบางชนิดแต่ว่าพี่หมอก็เป็นหมอดูชนิดหนึ่งที่คิดว่าพอจะมีประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยแหละ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่นมาประมาณนึงแล้วแหละคือแค่อยากอยากระบายให้ฟังด้วยเพราะว่าอยากระบายเรื่องความความความเครียดของตัวเอง ว่าเราก็เออเราก็มีเนาะแล้วกระบวนการจัดการทำความเครียดของเราเป็นแบบนี้แล้วของทุกคนเป็นอย่างไรอะคะแวะมาเล่าให้ฟังบ้างนะมาคอมเมนต์กันบ้างนะอีเผื่อมีตรงไหนที่คุณติดขัดแล้วพี่หมอจะช่วยได้ ไม่ใช่เรื่องเงินนะ <laughs> ไม่มีคำแนะนำทางการเงินนะคะไม่ได้อยู่สถาบันการเงินฉะนั้นช่วยเรื่องนี้ไม่ได้นะคะแต่ก็ช่วยเรื่องเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนใจได้นะคะคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วพี่หมออาจจะต้องขอตัวไปก่อนนะสวัสดีค่ะ